ขุนเขาทอดยาว
ทุกเรื่องราวถาโถม
แผ่นฟ้า
แม่ไม่รัก
ไกลสุดไกล
น้องเกลียด
ดวง
คนรักลังเล
สดใส
เอาใจช่วยสกายหรือพลนวัตจากละครฟากฟ้าคีรีดาวตอนจบคืนนี้
กอดเธอไว้ ความรักสร้างโลกสดใส
ไม่เป็นไรค่ะพลนวัฒน์ใครไม่รักนะคะแฟนละครรักเราสอง
แฝงไว้ด้วยความปวดร้าว
เราก็รัก
คน รัก <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพลนวัฒน์นะคะกับบทบาทสกายในฟากฟ้าคีรีดาวนะคะหลายคนก็ลุ้นกันเหลือเกินค่ะว่าความรักของเขาในค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะ จะลงเอยอย่างไรนะคะหรือว่าจะไม่ลงเอยอย่างไร เพราะว่าเราหาไปดูอะไรที่ไหนไม่ได้จริงๆนะคะเพราะเป็นเรื่องที่ว่าทางของเป่าจินจงหรือว่าซ้อนุชปริยานุชเนี่ยเขาพล็อตเรื่องขึ้นมาเองนะคะหลายคนตอนนี้ในกระแสนะคะก็เริ่มเขียนตอนจบกันแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ทายกันไปต่างๆ นานา
ใช่ ค่ะตอนนี้พลอยู่พลสวัสดีค่ะ
วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ นี่อยู่ห้องนอนหรือว่าห้องรับแขกคะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
ห้องรับแขกครับ
<laughs> อยู่กับใครคะ
อยู่คนเดียวครับตอนนี้อยู่คนเดียว
อยากจะทัวร์ห้องนอนพลเหมือนกันนะคะเนี่ย
แหม
<laughs> พลคืนนี้
ครับ
ฟากฟ้าคีรีดาวจะจบแล้วนะ
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับค่ำคืนนี้แฟนๆเนี่ยนะคะจะได้ลุ้นอะไรกับเราบ้างคะ
ก็จะได้เห็นถึงปมที่ปูมาตั้งแต่ต้นเรื่อง ว่า ว่าจะคลี่คลายยังไงตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยจะได้เห็นทุกๆปมเลยไม่ว่าใครจะสงสัยว่าคนนี้เป็นลูกใครหรือว่า
อืม
คนคนนี้จะถูกแม่ยอมรับไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมจะได้เห็นทุกปม
ค่ะ
ใน
อ๋อคือว่าจะ
ใช่
คืนนี้
คลี่คลายยังไงเพราะตอนนี้คนดูเนี่ยเขารู้หมดแล้วแต่ว่าอยู่ที่ตัวละครแล้วว่าจะเฉลยจะบอกกันยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
จะพูดสักทีเมื่อไหร่
ค่ะ
<laughs> อ๋อจะพูดสักทีไหม
ค่ะ
แนวที่เราจะได้ชมวันนี้มันจะมีแนวอะไรบ้างคะแนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่นหรือยังไงบ้างคะ
อ่ามีหมดเลยครับมีทั้งแอคชั่นมีทั้งดราม่าแล้วก็มีทั้งโรแมนติกด้วยครับ วันนี้มีหมดเลย
อ่ะขอดราม่าหน่อยค่ะดราม่าของพลจะเป็นประมาณไหน
ค่ะ
ก็ดราม่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยแหละครับว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวจะลงเอยแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นซีนดราม่าที่เกิดขึ้น
อืม
ครับผม
ค่ะ แอคชั่นล่ะคะถอดเสื้อไหมคะแอคชั่น
แอคชั่น <laughs> ยังยังนะอาจจะไม่ถอดไม่ถอดครับก็จะได้เห็นแบบผมยิง
เอาเพราะที่ผ่านมาเราเห็นแอคชั่นของพลนี่คือต้องแบบว่าถอดเสื้อต่อยเตยตลอด
อ๋ออันนั้นเตะต่อยครับส่วนวันนี้ก็คือยิงปืนยิงปืนช่วยครับคือเราไปช่วยดานิกาครับผม
อืม
อ๋อแม้ว่าเขาจะไม่รักเราเนาะความรัก
วันนี้ โอ้แต่ใช่แต่คือสกายรักมากครับผมก็จะไปช่วย <laughs> ช่วยตลอดช่วยตั้งแต่ต้นเรื่องยันตอนสุดท้ายเลยครับเนี่ย
แล้ว
วิเคราะห์เดี๋ยววิเคราะห์ตัวสกายหน่อยได้ไหมสกายเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยทั้งดีไปหมดอะทำไมผู้หญิงไม่รักอะคะมันบกพร่องตรงไหนคะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสกายเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า แสดงออกเรื่องของความรักไม่เป็นและอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยทำให้
อ๋อ
ตัวนางเอกเนี่ยก็จะแบบเริ่มเอ้ยคนนี้ มันรักเราจริงหรือเปล่าแต่ถ้าดูกันไปนานๆเนี่ยคือจะเป็นคนที่รักรักใครรักจริงครับผมสำหรับ
อ๋อ
อืม
ตัวสกาย
ค่ะและพลนวัตล่ะคะแสดงออกในเรื่องความรักนี่เป็นไหมคะ
ครับ
รักใครรักจริงหรือเปล่า
ก็พอเป็นครับเป็นนะฮะ
นี่ พอเป็น
แล้วรักใครรักจริงหรือเปล่าคะพลวัฒน์
รักจริงครับรักจริง
นี่คิดว่าเขากำลังพูดกับเราเลยนะคะเนี่ย
โอ้ เอาจริงเหรอฮะ
เออ <laughs> อ่ะ
มีคนชอบฉากที่เรามโนนะ
ใช่ฉากมโนฉากแต่งงา
แต่งงาน สว
อ๋อ
นอาทิตย์ที่แล้ว
ยมาก
ใช่ครับ
อ่ะ
ค่ะค่ะ
สวยสวยงามมากๆก็เป็นฉากที่เขาเรียกว่าไงเป็นการแต่งงานแบบอินเดียจะมีการแบบ paint มือมีการคล้องมาลัยกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นวัฒนธรรมของอินเดียซึ่งจะได้เห็นถึงแม้จะมันจะสั้นๆแต่ก็เป็นความสวยงามครับผมที่นำเสนอให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่า อืม ซึ่งหลายคนก็บอกมาตลอดว่าพลอ่ะคือแต่งตัวหน้าตาอะไรเหมือนคนแขกจริงๆนะ
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเสื้อผ้าด้วยแล้วก็เรื่องของตาที่โตอะไรแบบเนี้ยมีความคมคมของพวกอะคิ้วหรืออะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้แบบมีความเหมือนอินเดีย ครับผม
อ่า อ่ะอาทิตย์ที่แล้วนอกจากพูดกันถึงเรื่องฉากแต่งงานแล้วยังพูดถึงน้ำตาลูกผู้ชายด้วยค่ะ
ค่ะ
สงสารมากๆที่ทะเลาะกับแม่เนาะ
อ๋อ
ฉากนั้นเป็นยังไงบ้างการเข้ากับพี่นกสินใจ
อ๋อ ก็อย่างที่พี่นกบอกแหละครับก็เกรงพอสมควรครับแต่ก็เราก็ต้องเล่นไปตามอารมณ์นะตอนนั้นอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นตัวของสกายนี่เป็นตัวที่ตามหาแม่ตั้งแต่ ตามหาแม่มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเจอแล้วถูกแม่ปฏิเสธมันก็จะเกิดความน้อยใจความไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงได้ปฏิเสธเราก็จะแบบแม่มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ก็จะมีเป็นซีนดราม่าหนึ่งเกิดขึ้น
ค่ะคุณพ่อฉัตรชัยเมื่อกี้นะคะก็ฝากถึงลูกชายเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
เข้ากับพี่นกเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็เข้ากับสองนก <laughs> ก็เกรงทั้งสองนกเลยครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีนะของนักแสดงรุ่นเราที่ได้มีโอกาสเข้ากับนักแสดงมากฝีมือแบบนี้
<laughs> ก็ ใช่ใช่ครับ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่แบบได้เข้ากับนักแสดงแบบรุ่นใหญ่เงี้ยก็จะ แบบเหมือนเราได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะคืนนี้จะจบแล้วนะคะเสียน้ำตาไหมคะพล
อ่าเสียน้ำตาไหม
เพราะตอนนี้นี่มีกระแสมากเลยโอ้ว่ามีคนตายตายตายในละครเรื่องนี้อะ
อ่าซีนดราม่า
โอ้ใคร
ค่ะ
อ๋อ
ตาย
ใช่ใช่ครับมันมีคนตายแน่นอนครับมีคนจะต้องสูญเสียแน่นอนตอนนี้
เออ
ต้องไปดูบอกไม่ได้ มีคน
นี่ไงถึงถามว่าเราต้องเสียน้ำตากันไหมจะได้เตรียมผ้าเช็ดหน้าอืม
มีสูญเสียแน่นอน เสียไหม ก็เตรียมไว้ก็ดีครับผมอาจจะมีซีนดราม่านิดนึงให้แบบ
เออ
อย่าทำอะไรทำร้ายจิตใจพี่นะคะ
<laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้ โห <laughs> ไม่หรอกครับ
เกือบแล้วเกือบหลุดเกือบหลุดแล้ว คิดว่าคืนนี้ต้องขึ้นหลายคนบอกว่าต้องขึ้นแบบว่าอันดับหนึ่ง
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอีก
แน่ๆเลยนะคะอืม
อ๋อก็หวังจะเป็นเช่นนั้นครับผมก็ต้องขอให้ทุกๆคนช่วยกันดูสดด้วยครับผมดูช่วยช่วยกันลุ้นช่วยกันติดตามกันไปพร้อมๆกัน
เออ ค่ะ
ครับ
ค่ะมีอะไรจะฝากพูดถึงอินน้ำหวานไหมคะ
ก็อินน้ำหวานแหละครับ <laughs> ก็ฝากว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกันแล้วกันนะครับก็เป็นนักแสดง รุ่นใหม่เหมือนกันที่ฝีมือดีมากๆครับผมก็อยู่ในกองแล้วก็ ทำงานไปอย่างราบรื่นครับผม
อืมค่ะขอบคุณมากนะคะพล
ขอบคุณนะคะพลดูแลสุขภาพแล้วจะรอติดตามคลิปร้องเพลงเรื่อยๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ เช่นกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ติดตามกันค่ะ ฟากฟ้าคีรีดาวตอนจบคืนนี้นะคะ
ค่ะ
2 ทุ่ม 15 นาทีช่อง 3 กด 33 ค่ะ และหลังจาก